สวัสดีครับ ผมนายธนากรบรรจงนอกครับ รหัสนิสิตหกสองศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดครับ วันนี้นะครับผมนำภูมิปัญญาที่ผมนำมาก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านศิลปกรรม และด้านการอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และการอนุรักษ์ของโบราณนะครับ ชื่อภูมิปัญญานะครับก็คือหนังใหญ่วัดบ้านดอนครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นชิ้นนี้นะครับ จะอยู่ในสาขาด้านศิลปกรรม ด้านการอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และการอนุรักษ์ของโบราณครับครับ เจ้าของภูมิปัญญานะครับ ก็คืออาจารย์อำไพบุญรอดนะครับ จะเป็นผู้ดูแล ภูมิปัญญาชิ้นนี้นะครับ ที่อยู่ของภูมิปัญญานะครับ ก็จะอยู่ที่วัดบ้านดอนนะครับ หมู่สี่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ หนังใหญ่วัดบ้านดอนนะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ หนังใหญ่วัดบ้านดอนมีอายุยาวนานมากกว่า สองร้อย ปีนะครับ โดยท่านอาจารย์พระครูปัญญาวุฒิกรครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านดอน ได้เล่าว่าในอดีตนั้น หนังใหญ่ได้รับการแสดงอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยครับ ต่อมาพระยาศรีสมุทรโชคชัย โชคชิดสงครามครับ เจ้าเมืองชาวจังหวัดระยองในสมัยนั้น ได้ติดต่อซื้อหนังใหญ่จำนวน สองร้อย ตัว อยู่ที่จังหวัดพัทลุง และได้มีการจ้างครูหนังที่มีชื่อว่าครูประดิษฐ์มาถ่ายทอดการฝึกสอนให้แก่คนในการปกครองครับ มีการเล่าต่อกันมาว่าในขณะที่ทำการขนส่งหนังใหญ่มาบนเรือนะครับ ทางอ่าวไทยนั้นได้มีการเกิดเหตุคลื่นลมแรง จนทำให้หนังใหญ่บางตัวพลัดตกน้ำนะครับ จนต้องตามเก็บขึ้นมา แต่หนังใหญ่ที่เป็นตัวเอกอย่างเช่นนางสีดานะครับ หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ จนกระทั่งเรือถึงฝั่งนะครับ จึงพบว่าตัวหนังของนางสีดา ติดอยู่ที่หางเสือของเรือสำเภาครับ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเพราะเหตุพระรามและนางสีดา เป็นคู่พระนางที่สุดท้ายแล้วจะไม่พลัดพรากต่อจากกันครับ ต่อมามีการนำหนังใหญ่ชุดนี้มาแสดง และได้เก็บรักษาไว้ที่วัดจันทอุดม จนกระทั่งวัดจันทอุดมได้เปลี่ยนมาเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลระยอง จึงได้นำตัวหนังใหญ่ย้ายมาเก็บรักษาที่วัดบ้านดอนจนถึงปัจจุบันครับ หนังใหญ่วัดบ้านดอนครับ เล่นแบบคนระยอง เจรจาเป็นภาษาถิ่นระยองครับ สำเนียงระยองเป็นสำเนียงที่มีเอกลักษณ์ทางคณะหนังใหญ่ จึงได้มีการนำภาษาและสำเนียงของระยองเข้ามาสอดแทรกในการแสดงครับ โดยเฉพาะบทเจรจา หรือบางทีมีการประยุกต์นำเหตุการณ์ปัจจุบันเข้ามาสอดแทรกเข้าไปในบทละครครับ ครูอำไพบุญรอดนะครับ ครูภาคและผู้ดูแลคณะหนังใหญ่วัดบ้านดอนจังหวัดระยอง กล่าวถึงการประยุกต์และนำอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่โดดเด่นเช่น ภาษาของคนระยองมาปรับใช้กับการแสดงหนังใหญ่ครับ พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดบ้านดอนนะครับ หนังใหญ่นะครับเป็นศิลปะการแสดงอันเก่าแก่ของไทยครับ เป็นมหรสพที่เก่าแก่ของไทยนะครับ กล่าวกันว่ามีมาตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยแล้วนะครับ แต่หลักฐานการแสดงหนังใหญ่นะครับ เริ่มมีในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ หนังใหญ่วัดบ้านดอนนะครับ มีอายุมากกว่า สองร้อย ปีแล้วนะครับ นับว่าเป็นมรดกตกทอดทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าต่อท้องถิ่นและของประเทศไทยนะครับ จึงต้องมีการอนุรักษ์และสืบทอดไว้ให้คงอยู่ต่อไปครับ อาคารพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่วัดบ้านดอนนะครับ หมู่สี่ ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมือง จังหวัดระยองครับ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ จากการปรับปรุงและดัดแปลงศาลาธรรมสังเวชนะครับ หลังเก่า โดยใช้งบประมาณจากเงินบริจาคครับ จะเป็นตัวอาคารคอนกรีตชั้นเดียวนะครับ ทิศทางเหนือก็จะติดกับอุโบสถวัดบ้านดอนครับ ทิศตะวันออกครับจะติดกับศาลาธรรมสังเวชและฌาปนสถานนะครับ ทิศตะวันตกนะครับจะติดต่อกับอาคารหลวงพ่อประสาทพรนะครับ และทิศใต้ก็จะติดกับสระน้ำครับ มีขนาดพื้นที่ใช้สอยนะครับ ประมาณ สี่สิบสอง ตารางกิโลเมตรครับ ใช้เป็นสถานที่เก็บตัวหนังที่ชำรุดนะครับ และสถานที่แสดงนิทรรศการครับ ตัวหนังที่ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็จะยังคงเหลือประมาณ เจ็ดสิบ ตัวครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานศิลปะการแสดงอันเก่าแก่ของไทย และเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ในการให้บริการเข้าชมนะครับ พิพิธภัณฑ์จะเปิดให้เข้าชมทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการเยี่ยมชมการแสดงนะครับ ควรติดต่อล่วงหน้าค่าใช้จ่ายไม่ได้กำหนดนะครับ ตามแต่จะสนับสนุนนะครับ รูปแบบการนำเสนอนะครับ การจัดเนื้อหาภายในพิพิธภัณฑ์ครับ หนึ่งนะครับ จัดเป็นพิพิธภัณฑ์แบบถาวรนะครับ พิพิธภัณฑ์ได้แบ่งส่วนที่จัดเก็บหนังใหญ่นะครับ เป็นสองแห่งก็คือ แห่งที่หนึ่งครับ อาคารพิพิธภัณฑ์นะครับ ใช้เก็บหนังชุดเก่าครับ ส่วนหนังที่ชำรุดจะจัดเก็บไว้ภายในห้องตู้นะครับ แห่งที่สองครับก็คือโรงละครหนังใหญ่นะครับ สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ โดยได้รับแรงสนับสนุนงบประมาณนะครับ จากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจังหวัดระยองครับ ใช้เป็นสถานที่แสดงหนังใหญ่ สถานที่เก็บตัวหนังชุดใหม่นะครับ ซึ่งมีตัวหนังใหม่มากกว่า หนึ่งร้อย ตัวครับ และใช้เป็นสถานที่ฝึกซ้อม จัดเป็นแหล่งเรียนรู้หนังใหญ่ด้วยครับ สำหรับนักเรียนนักศึกษา บุคคลทั่วไปที่ต้องการนำข้อมูลไปใช้ในประโยชน์ในด้านต่างๆนะครับ เช่นการใช้ในวิทยานิพนธ์ครับ การทำรายงานครับ แล้วก็งานการเรียนการสอนเป็นต้นครับ สองนะครับ จัดเป็นแหล่งเรียนรู้หนังใหญ่สำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ บุคคลทั่วไปที่ต้องการทำไปใช้ข้อมูลนะครับ ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น วิทยานิพนธ์ครับ การทำรายงาน การงานเรียนและการสอนเป็นต้นครับ สามนะครับ จัดเป็นการแสดงหนังใหญ่สำหรับที่ผู้มีความประสงค์ที่จะรับชมนะครับ และรับแสดงในงานทั่วไปด้วยครับ
นี่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอบรรยากาศของการแสดงหนังใหญ่วัดบ้านบ่อนะครับ ขอบคุณด้วยครับ
มองข้ามป้องเชื้อแพร่ติดได้ทุกอย่างหยุดเชื้อลุกลามแพร่กระจาย ไม่ใช่มือสัมผัสแถวใบหน้าจมูกปากในตาอย่าเช็ดไปสถานที่คนมากอย่ากล้ำกลายเชื้อร้ายป่าปนคนอัดแอ เว้นระยะสองเมตรห่างกันไว้บ้านเดียวกันก็ไม่มีข้อแม้ใครมีใครเกิดพลาดอาจจะแชร์เป็นตัวแพร่นำเชื้อเมื่อคลุกคลี รับประทานอาหารสุกใหม่ๆพักผ่อนร่างกายและให้เต็มที่หากเป็นไข้ไอจามหน้ามูกมีไปพบหมอตรวจทันทีอย่ารีรอ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิปบทสัมภาษณ์ของอาจารย์ อำไพบัวรอดนะครับ
หนังใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมของไทย ถ้าวัฒนธรรมมันสิ้นไปความเป็นไทยเราคงสิ้นไปด้วย เพราะนั้นความภาคภูมิใจของผมที่เข้ามานี่ก็คือเราสามารถอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราให้คู่กับประเทศไทยได้นี่คือภาคภูมิใจถ้าหากเราอนุรักษ์เอาไว้เด็กรุ่นหลังจะรู้จักคำว่าหนังใหญ่วัฒนธรรมเนี่ยที่จะอยู่ได้เนี่ยก็ต้องช่วยกัน แล้วคนที่จะช่วยได้ก็ต้องหวังไว้อนาคตเด็กรุ่นหลังเนี่ย อนาคตของชาติ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากศิลปวัฒนธรรมที่เรายังเคยมีอยู่เนี่ยฝากเด็กๆให้ช่วยกันค้ำจุนไว้ด้วยถ้าหากว่า เด็กๆไม่ช่วยกันค้ำจุนมันคงจะสูญสิ้นไปจากประเทศไทยและต่อไปในอนาคต มันจะเหลือเป็นตัวหนังสือเท่านั้น ก็ต้องฝากเด็กๆให้ช่วยกันอนุรักษ์ด้วย